นะโมโพธิสัตโต ภะคะวา นะเมตตาจิต นะโมโพธิสัตโต ภะคะวา นะเมตตาจิต นะโมโพธิสัตโต ภะคะวา นะเมตตาจิต
พุทธเจ้าของเราเนี่ย ก่อนหน้านั้นเขาไม่ใช่เป็นพุทธเจ้าก่อนหน้านั้นเขาเรียกว่า เป็นฤาษีสุเมธดาบสเป็นฤาษีอ่ะ วันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนหก ฤาษีตนนี้นะ เป็นฤาษีที่มีอภิญญาห่อเหินเดินอากาศได้ แล้วก็ได้สร้างอภินิหารใหญ่เกิดขึ้นนะในวันนั้นวันเพ็ญเดือนหกนี่แหละได้สร้างอภินิหารใหญ่เกิดขึ้น อภินิหารใหญ่ก็คือว่าสุเมธดาบสนี่กำลังเหาะเพลินอยู่จากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง เหาะเหาะไปก็ ก้มดูที่ ในผิวมนุษย์โลกเนี่ยก็เห็นคนจำนวนมากกำลังทำอะไรกันอยู่ นี่ก็แปลกใจนะ ทำไมคนมารวมกันที่นี่ต้องมีอะไร ด้วยตัณหาด้วยความอยากรู้ของฤาษีน่ะ ก็เลยกำหนดลงไปสู่แผ่นดิน แล้วก็เดินไปถามชุมชนนั้นว่า พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรือเนี่ย มีบุรุษในในชุมชนนั้นก็ตอบมาว่า กำลังสร้างถนนอยู่ สร้างถนนเนอะ แล้วสร้างทำไมเนี่ยเห็นคนเยอะแยะไปหมด อ๋อแต่เดี๋ยวพุทธเจ้าก็จะเสด็จมา แค่นั้นแหละพอคำว่าพุทธเจ้าเสด็จมาปั๊บ ทำให้ฤาษีคนนี้มีความรู้สึกว่า ตนจะไปไหนไม่ได้แล้วล่ะตนจะต้องทำการงานตรงนี้เพื่อ ถวายให้แก่พระพุทธเจ้านี่แหละ ก็เลยบอกว่าเราขอมีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยได้ไหม ไอ้คนในชุมชนนั้นก็บอกเอาเลยเลือกเอาเลยเธอเธอจะเอาตรงไหนเธอเลือกเอาเลยนะก็ทำไปทำไปขุดไปทำไปขุดไปและในขณะเดียวกันพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ได้เสด็จมาพร้อมกับพระภิกษุหนึ่งแสนพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระเจ้าทีปังกร กับพระภิกษุที่เป็นพระอรหันต์อีกหนึ่งแสนรูป เดินมา จนพระพุทธเจ้าเริ่มดูเห็นกันแล้วล่ะ ชนสองกลุ่มนี้เริ่มดูเห็นกันแล้ว พอดูเห็นกันแล้วก็รู้อยู่เลยว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วแต่ก็ไปดูไอ้ไอ้ดินที่ทำเนี่ยไอ้ไอ้ที่รกๆอยู่นะมันยังมีอยู่ ไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันแล้ว ทำต่อก็คงไม่ทันแล้วพระองค์เสด็จมาถึงแล้ว เจ้าสุเมธาดาบสนี่ก็เลยสละชีวิตว่าโอ้ อย่างนั้น เราขอนอนทับในที่เปื้อนโคลนนี่แหละ เพื่อที่จะให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระทีปังกรพระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลายหนึ่งแสนรูป ขอให้ท่านเหยียบย่ำในร่างของข้าพเจ้าด้วยเถิด ตายต้องตายแน่ๆนะ ต้องตายถ้าหากว่าโดนเหยียบทั้งแสนรูปเนี่ยต้องตายแน่ๆ ก็เลยสละชีวิตครั้งสุดท้ายสละชีวิตครั้งยิ่งใหญ่นั่น นอนราบลงไปแล้วก็นิมนต์ก็ขอนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดเสด็จพระบาทย่างลงมาที่หลังของข้าพเจ้าเถอะพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็เสด็จ ทำตามนะพระองค์ก็ทำตาม ก็เหยียบไปที่หลังของไอ้เจ้าฤาษีเนี่ยสุเมธดาบสแล้วพระอรหันต์ต่างๆก็เหยียบ นะก้าวผ่านเข้ามาที่ลำตัวของ เจ้าสุเมธดาบสนี่หนึ่งคนสองคนผ่านไป จนผ่านเสร็จสับเรียบร้อยพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จ หันกลับมามองเจ้าสุเมธดาบสสุเมธดาบสก็ลงมากราบพระองค์ แล้วพระองค์ก็ตรัสว่า ฤาษีคนนี้ที่มีนามว่าสุเมธดาบส ต่อไปข้างหน้าอีกสี่อสงไขยกำไรแสนกัปก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างเรา ตอนนี้เขาเป็นหน่อเนื้อของพระพุทธเจ้าแล้ว